ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero 10 กันเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 10 อันดับ map ที่ผมจะไม่กลับไปเหยียบซ้ำนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากัน ก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เกิดมาจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใครผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับว่า 10 อันดับ map ที่ผมจะไม่กลับไปเหยียบซ้ำเนี่ยจะมีที่ไหนกันบ้าง อันดับที่ 10 เกาะซึรุมิครับ เกาะซึรุมิเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ผู้เล่นหลายคนบอกว่าน่ากลัวที่สุด แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเกาะนี้ในสายตาผมมันไม่ค่อยน่ากลัวเลยครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมจะไม่ไปเหยียบเกาะนี้ซ้ำเนี่ยนั่นก็เพราะว่าของอัพทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของเลื่อนขั้นตัวละครหรือของ drop จากบอส ผมก็ฟาร์มครบหมดแล้ว แถม quest โลกบนเกาะนี้ผมก็เคลียร์ครบแล้ว มันเลยทำให้ผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกลับมาเหยียบเกาะนี้อีกครับ อันดับที่ 9 Sea of Bygone Era ครับ map นี้จะเป็น map พิเศษที่จะปลดล็อกตอนเราทำ quest โลกแถวเมืองเพติชอร์ซึ่งผมบอกตามตรงเลยนะครับ ว่าหลังจากที่ผมทำ quest และสำรวจ map นี้จนครบแล้ว ผมก็มีกลับไปบ้างประมาณ 2-3 ครั้ง แต่นั่นก็เป็นเรื่องเมื่อนานมาแล้ว และในปัจจุบันผมก็ไม่ได้กลับไปเหยียบ map นี้อีกเลย เพราะถึงแม้ map นี้จะมีสิ่งปลูกสร้างที่ค่อนข้างสวย แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างยิ่งเลยก็คือปลาวาฬตัวใหญ่ครับ เพราะเวลามันมาอยู่ใกล้ๆ ผมสงบใจไม่ค่อยได้เลย อันดับที่ 8 Ancient Sacred Mountain ครับสำหรับ map นี้ก็จะเหมือนกับ map ที่แล้วนะครับ ที่ต้องทำ quest ก่อนถึงจะปลดล็อก แต่เหตุผลที่ผมให้ map นี้อันดับสูงกว่าเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าถึงแม้ map นี้จะมีทิวทัศน์ที่สวยงามในหลาย ๆ ที่ก็จริง แต่ภูมิประเทศใน map นี้มันเป็นภูเขาไฟ มันเลยทำให้ map นี้ดูไม่ค่อยเหมาะกับการเดินเล่นเท่าไหร่ในสายตาผมครับ อันดับที่ 7 อาปัมวูดครับ เอาจริงๆอันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าสามารถเรียกเป็น map ได้ไหม เพราะมันเป็นพื้นที่ย่อยของ map ซูเมรุ โดยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ อีกทั้งตามต้นไม้เนี่ยก็จะมีเห็ดวอลกชาโกลที่เอาไว้ใช้เลื่อนขั้นตัวละครอยู่ด้วย ซึ่งเจ้าเห็ดนี้เนี่ยด้วยความที่มันกระจายอยู่หลายต้นทำให้กว่าที่ผมจะรวบรวมครบมาเพื่ออัพตัวละครได้เนี่ยก็เล่นเอาผมปวดหัวเลยครับ และในปัจจุบันตัวละครที่ใช้เห็ดนี้ในไอดีของผมก็อัพขึ้น 90 หมดแล้ว ผมเลยหวังเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่าในอนาคตจะไม่มีใครมาใช้เห็ดนี้เป็นของอัพอีก อันดับที่ 6 เอนคาโนมิยะครับ ผมเชื่อว่าถ้าพูดถึง map ที่ไม่อยากไปเหยียบซ้ำชื่อของ map นี้เนี่ยก็คงจะขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆเลยใช่ไหมล่ะครับ โดย map นี้เนี่ยก็จะเป็น map ที่ปลดล็อกได้จาก quest โลกบริเวณเกาะวาตาซึมิ ซึ่งใน map นี้เนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของบอสแย้คู่ที่เอาไว้อัพน้าเฉินกับยาเอะ แต่ด้วยความที่ใน ID ของผมไม่มีตัวละคร 2 ตัวนี้มันเลยทำให้หลังจากที่ผมเคลียร์ quest แล้วก็สำรวจ map นี้จนครบแล้ว ผมก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องลงมา map นี้อีกครับ อันดับที่ 5 Chasm ครับ Chasm ก็จะเป็น map ที่อยู่ในพื้นที่ของหลี่เย่ภูมิประเทศของ map นี้จะเป็นในส่วนของภูเขาที่มีความชันมากๆทำให้ยากต่อการสำรวจ ซึ่งความสำคัญของ map นี้ในสายตาผมเนี่ยมันก็คือที่ฟาร์ม Cor Lapis กับ Noctilucous Jade ดีๆนี่แหละครับเพราะด้วยความที่ตามเนื้อเรื่องสถานที่นี้มันเป็นที่ขุดแร่มันเลยทำให้มีแร่กระจายอยู่เยอะ แต่ด้วยความที่แร่ทั้งสองอย่างนี้เนี่ยผมไม่มีความจำเป็นต้องใช้มันแล้ว มันก็เลยทำให้ผมไม่มีความจำเป็นต้องกลับมาที่นี่อีกเหมือนกับอันดับก่อนหน้านี้ครับ อันดับที่ 4 Dragon Spire ครับ Dragon Spire ก็จะเป็น map ที่อยู่ในพื้นที่ของ Mondstadt map นี้จะได้ว่าเป็นหนึ่งใน map ที่สำรวจยากมากๆ เพราะนอกจากพื้นที่บางจุดมันจะมีความชันแล้ว มันก็ยังมีเรื่องของอุณหภูมิมาเกี่ยวข้องทำให้เราไม่สามารถออกห่างจากกองไฟได้นานๆ และยิ่งถ้าตัวเราเปียก มันก็จะยิ่งทำให้เราหนาวเร็วขึ้นทำให้ map นี้เนี่ยถือเป็น map ที่อันตรายระดับต้นๆครับ ส่วนเหตุผลที่ผมจะไม่มาเหยียบซ้ำเนี่ยก็มีอยู่2เหตุผลครับ 1 คือผมเก็บ 100% เรียบร้อยแล้ว และ 2 ก็คือพวกของ drop ใน map นี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ครับ อันดับที่ 3 ทะเลทรายซูเมรุครับ อันนี้ผมว่าต้องมีหลายคนเห็นด้วยกับผมแน่ๆ เพราะด้วยความที่ map ทะเลทรายมันใหญ่มากๆ แถมยังมีหลายชั้น มันเลยทำให้ map นี้กลายเป็น map ที่สำรวจยากที่สุดในความคิดเห็นของผมครับ และด้วยความที่ผมสำรวจครบ 100% ทุกพื้นที่ในทะเลทรายแล้ว แถมของอัพในทะเลทรายก็เก็บครบ เพราะฉะนั้นผมคงไม่มีเหตุผลอะไรต้องไปเหยียบที่นี่อีก นอกจากการตีบอสแล้วแหละครับ อันดับที่ 2 เกาะเซไรครับ เกาะเซไรก็จะเป็น map ที่อยู่ในอาณาเขตของอินาซุมะ ซึ่งผมบอกตามตรงเลยนะครับ ว่าในสายตาของผมแล้วเนี่ย มันเป็นเกาะที่บรรยากาศอึมครึมที่สุด และด้วยความที่มันเป็นแบบนั้น มันเลยทำให้ผมจะไม่มาเหยียบเกาะนี้ซ้ำแน่ๆครับ อันดับที่ 1 Chasm พื้นที่เหมืองใต้ดินครับ map นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง map พิเศษที่จะสามารถปลดล็อกได้ผ่านการทำ quest โดยที่ map นี้จะเป็น map ที่มืดที่สุดทำให้ทางเกมต้องให้ไฟฉายเรามา ซึ่งผมยังจำความรู้สึกที่สำรวจ map นี้ได้อยู่ และผมค่อนข้างจะรู้สึกอึดอัดมาก เพราะด้วยความที่ map มันมืดทำให้ผมรู้สึกระแวงตลอดเวลาที่สำรวจ ดังนั้นพอผมสำรวจครบ 100% แล้ว ผมเลยไม่อยากกลับมาเหยียบ map นี้ที่สุดครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ และผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ผมนำมาพูด ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ